สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับผม คลิปนี้มาพ้อกับผมนะครับผม เซลล์รักนะครับ กับรถแทรกเตอร์ L5018SP นะครับผม ตัวนี้เข้ามาอีกแล้วนะครับ สามคันนะครับ เข้ามาใหม่อีกแล้วสามคันนะครับผม ตู้แอร์นะครับผม แอร์เย็นสบายนะครับ ยางหน้าสวยๆเดิมๆนะครับ ยางหลังเดิมๆนะครับพี่น้อง ตัวนี้รถปี 67 นะครับ รถปี 67 นะครับผม เบิ่งข้างในยังสะอาดเยี่ยมอ่องอยู่พี่น้อง ว่ามันรถใหม่พุ้นล่ะนะครับ คันแม่นลูกค้าจองก็สิตรวจเช็คสภาพให้ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่คือเก่านะครับผม ตัวนี้เป็นรถปี 67 295 ชั่วโมงนะครับ 295 ชั่วโมงนะครับผม มาพร้อมกับท่อไอเสียสูงนะครับผม พี่น้อง ตัวนี้ราคาเงินสดปกติก็อยู่ที่ 720,000 นะครับ 720,000 บาทนะครับ ส่วนลด 100,000 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ส่วนลด 100,000 นะครับ เหลืออยู่ 620,000 บาทนะครับเด้อ 620,000 บาทนะครับ ดาวน์นะครับ ดาวน์ปกติอยู่ที่ 185,000 บาทนะครับ ส่วนลด 100,000 ก็รับรถอยู่ที่ 85,000 นะครับผม สวยๆงามๆเดิมๆนะครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ ตู้แอร์เย็นสบายนะครับผม เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมกันได้นะครับ มีให้เลือกอยู่สามคันนะครับ ตอนนี้นะครับ เซลล์รักยกตัวอย่างตัวนี้ขึ้นมาให้เบิ่งนะครับผม ตัวนี้รถมาจากนครสวรรค์นะครับ นครสวรรค์นะครับ เฟืองท้ายเดิมๆสวยๆนะครับผม ผ่อน 6 ปีนะครับ ผ่อน 6 ปี งวดน้อยเดือนละ 2,000 นะครับ งวดใหญ่อยู่ที่ 115,000 บาทนะครับ 115,000 บาท หรือว่าจะผ่อนเป็นรายเดือนก็ได้นะครับ รายเดือนก็เดือนละประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าจะผ่อนเป็นราย 6 เดือนก็ได้นะครับผม ราย 6 เดือนนะครับ งวดย่อยเดือนละ 1,000 นะครับ งวดใหญ่อยู่ที่ 60,000 นะครับ ผ่อน 6 ปีนะครับผม 6 ปี ผู้ใดสนใจนะครับ โทรหาเซลล์รักได้นะครับ ตู้แอร์เย็นสบายนะครับ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ 0610738681 นะครับ ค้นหาด้วยไอดีไลน์หรือว่าค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับผม ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าอยากให้เซลล์รักพาเบิ่งรถรุ่นใดนะครับผม สภาพใดราคาใดก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ